ย
สุดยอด
ของจริง
อ๋อ
ว่าไง
ที่รักครับ
ว่าไงคะเบบี
ทำอะไรครับเบบี
ตกปลาเจอเพื่อนแล้ว
ฮะ
ตกปลา
เหงาแล้วเหรอ
อืม
เหงาแล้วเหรอ
เหงาอะไรบอกว่าตกปลาเจอเพื่อนแล้ว
คิดถึงหรือยัง
คิดถึงมากๆคิดถึงที่สุดเลย
ใช่เหรอ
อืม อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยแซมขึ้นมาดิน้อง แซม แซม แซมแซมแซมคืออะไร แซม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  ขึ้นมา ขึ้นมา อะไรอ่ะ โอเคโอเคโอเค
เธออยากจะไปไหนอ่ะ
ไม่มึงไม่คุย เออ
เอ้าไอ้ขวัญทำไงอะ
ฮัลโหลเอ้ยขอโทษน้อง
เธออยากจะไปไหน
เขาเหรอเขาจกปูน
อ๋อโอเค
แล้วเธอจกไหมเธออยากจกไหม
แล้วถ้าเธอชวนเข้าไปแล้วเธอจะไปกับน้องก็ไป
โอ้ยเสียงเสียงแบบน้อยมากเลยนะเธอ
ไม่ได้นอยเธอก็อยู่กับเพื่อนไปสิเขาไม่ว่าอะไร อยู่กับน้องไปสิ
หยอกเล่นยังไงเขาก็ไม่ปล่อยให้เธอเหงาหรอกง่ายๆเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเขาขอจบ
เหรอ แต่ว่าเมื่อกี้ลืมถามอะไรคือเบฟ
ว่า เบฟ
เบฟ
ก็คือเบฟไง
เบฟ
คือเพื่อนคือเพื่อนสนิทอย่า
ใครอ่ะ
กับไอ้นี่ไงกับเออน้ำผึ้งอ่ะ
เหรอ
ใช่มีน้ำผึ้ง
แต่ว่ามัน
แล้วก็โทนี่
แต่ว่ามันมัน
เบฟที่เขาเรียกเบฟอะ
มันแปลได้ว่าที่รักด้วยนะเธอ
อะไรนะ
แต่ว่ามันแปลได้ว่าที่รักด้วยนะเธอ
ใช่เหรอ
ใช่เบบีเบฟไง
ใช่เหรอ
ใช่
เขาไม่รู้อ่ะเขาคิดว่ามันเขาคิดว่ามันแบบว่ามันเป็นสรรพนาม
ก็เรียกกับ
เรียก
ก็เรียกกับเพื่อนผู้ชายได้แต่เพื่อนผู้หญิงไม่ต้องเรียกได้ไหม
อะไรนะ
เพื่อนผู้หญิงไม่ต้องเรียกได้ไหม
ได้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 ก็ได้ ห้ามเรียกกับน้ำผึ้งใช่ไหม เอาซ่อมครับง่ายๆโอเค
ใช่ก็เรียกน้ำก็เรียกเพื่อนน้ำผึ้งไงก็เรียกเพื่อนไง โอเคไหมบางคนอ่ะเขาเขาบอกว่าไม่รู้ภาษาอังกฤษใช่ไหมเขาก็จะคิดว่า มันแปลว่า
ใช่เหรอ
ใช่มันเกี่ยวกับแฟนเกี่ยวกับคู่รักหรือแบบ ที่รักไงเธอ
อืม อ๋อโอเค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 
ใช่
แล้วถ้าเป็นเวฟอะได้ไหมอะ
อะไรนะ
เวฟ
เวฟ
ใช่ครับเวฟ
ไมโครเวฟอะนะ
ใช่ไม่เวฟเฉยๆเวฟ
เวฟอะไรอะมันก็คล้ายๆเบฟอะเธอคนมันฟังไม่ถนัดมันก็ได้ยินอะไรก็ไม่รู้เข้าใจไหมอะ
โอเคโอเคครับ
อืม
เขาทำให้เธอสบายใจอยู่แล้วเธอไม่ต้องห่วงหรอกที่รัก
เหรอ
ใช่ครับ
อื
ก็บอกเลยนะฮะ
ม อะไรนะ
เออ เหงาใช่ไหมเหงาไหมเนี่ย
ตอนแรกเห็นน้ำผึ้งบอกจะมาตกปลาด้วยอ่ะ
อยู่เหรอ น้ำผึ้งน่าไม่อยู่มั้งเหมือนเขาโทรไปแล้วใช่แล้วเขาก็เลยโทรมาหาเธอเนี่ย
อ้าวเหรอ อ๋อ อ๋อ
ตอนแรกเขาตอนแรกอ่ะคือเขาอะโทรหาพี่เฉินแล้วใช่ไหม
อืม
แต่แล้วหลังจากเนี้ยเดี๋ยวเขาจะโทรหาหาหาไอหาหาอะไรนะหาน้ำผึ้ง
อืม
ใช่เนี่ยหลังหลังจากเนี้ยเขาก็จะโทรหาน้ำผึ้ง ถ้าสม ถ้าสมมติยังไงอ่ะ เขาน่าจะจกปูนก่อนแล้วก็ให้ให้ให้น้ำผึ้งไปหาเธอก่อน ถ้าเขาโทรไปแล้วยังอยู่นะแต่เห็นที่ช่างไม่อยู่
อืม
ใช่ เฮ้ยแซมขึ้นมา ขึ้นมากูเหี้ยแรงหนาเชื่อกูยังไงพวกมึงก็ได้อยู่ด้วยกัน
แต่
นะทำไมอ่ะ
ดูให้ความสนใจเพื่อนคนนี้เป็นพิเศษ
ใช่เหรอ กูอยู่ดูไว้จริงหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยทำไมกูไม่รู้วะ
ไม่มีอะไรหรอกมั้งเพื่อนกัน
อ่ะแล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัตว์ กูถามไอ้เหี้ยมึงเอากับกูไหม เฮ้ยเฮ้ยว้าว โอเค ขอโทษครับ เลขอะไรฮะ ลงลงลงมาครับลงมา ลงมาฮะลงลงครับ ได้ไหม
ฮะ
พอดีพอดีพอดีน้อนแซมผมฝากมาให้
ฮะอะไร ตกตกใจอะไรอะ ใจอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ชื่ออะไรนะฮะชื่ออะไรนะ โอ้โห นี่น้องผมก็ชื่อคล้ายๆกันเลยกรีดยาง ชื่อกรีดยาง เออ อืมนะมี ไม่มึงมึงก็แบบว่าง่ายๆคือเขาเพิ่งเข้ามาเทพมาใหม่ใช่ไหมคุณเกรินเทน ใช่ไหมครับ อะ อ๋อก็คือ มีคนนำจีบหรือยังครับหรือว่าเรื่องงงเรื่องงานเนี่ยน้องผมเนี่ยผมบอกให้นะผมไม่ได้ผมไม่ได้โกหกหรือว่าอะไรนะจะหาว่าผมโกหกก็ได้น้องผมนี่ก็ หนึ่งอยู่นะ top four อ่ะเขาบอกให้ เรื่องเหี้ยๆครับ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เออถือว่าน้องผมขอเบอร์คุณไว้สักนิดนึงได้ไหมครับ น้องผมขอขอขอเบอร์ไงเผื่อเผื่อแบบว่าเออมีอะไรคุณน้องผมแบบว่าเฮ้ยถ้ามีปัญหาเรื่องที่แบบว่ามันปรึกษาอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็จะมามาปรึกษาคุณสมมติถ้าคุณมีปัญหาที่คุณปรึกทำเออแบบว่าควรที่จะปรึกษาใครสักคนคุณก็อาจจะนึกถึงน้องผมก็ได้
ไม่ได้ว่าอะไรเลยเหรอ อื
ใช่เพราะน้องผมตอนนี้ก็คือ
ม
อย่าให้ได้เล่านะครับ เพิ่ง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  ใช่ครับเพิ่ง เพิ่ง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 เลิกกับแฟนมา
ไม่เสียงเพลงมา
งั้นอย่างนั้นขอเอออนุญาตเออขอเบอร์ไว้หน่อยแล้วกันนะ
ชื่อปลาทูสวัสดี
เนี่ยไว้เจอกันครับเดี๋ยวผมไปก่อน แต่เอ้ยแต่รถเขาพังนะแซม
เดี๋ยวไปจบกับกับแซมใช่ไหม
ใช่ตอนนี้ไม่น่าจะได้จบแล้วเธอเห็นเขาบอกว่าดูไว้เรียกรวม
อ๋อเหรอ
แต่เขาไปคุยเรื่องแก๊งก่อนนะ
โอเคบ๊ายบาย
เห็นไหมง่ายๆคือคือเธอไว้ใจเขาได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ง่าย
เหรอ
ขนาดแค่นี้เขาคุยกับหญิงเขายังให้เธอได้ยินเลย
ก็ทำอะไรก็อย่าให้มันออกหน้าออกตามากนักแล้วกันโอเคไหม
ครับเต้า ไอเต้า
อืม
ไอเต้าซารู
ไม่ ไม่ไม่เรียกซาร่าได้ไหมเมื่อก่อนเราเขาเรียกว่าอะไรนะ
แตงกวาเหรอ มันจะดีเหรอเธอมันโอซีเกินไปหรือเปล่า
เดี๋ยว
อ๋อ <laughs> ไม่ใช่เหรอทีละกัน ปิดไฟหน้ารถด้วยไอ้โง่
ถ้าเธอไม่เรียกเขาจะเก็บเธอวันละเออคำละสองพันโอเคไหม
ตลกคำว่าอะไรอ่ะ
นี่ไงปกติเราเราเรียกมันว่าอะไรอ่ะ
เบบีเหรอ
เราก็ต้องพูดให้มันเป็นนิสัยถูกไหม
อ๋อโอเคครับ
อืม
แล้วมึงจะชนทำไมล่ะไอ้เออ โอเคเธอเออไว้โอเคครับเบบี
สองพัน
ไม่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 มันเพิ่งมันเพิ่งไอ้นี่ไง
อ๋ออันนั้นตั้งแต่ตอนตอนนี้เป็นต้นไปนะ
ใช่ โอเคครับเบบี
โอเคไหม
ครับ
ครั้งละสองพันนะหยิกใหญ่
โอเคครับเบบี
โอเคครับ
แล้วมีแบบว่าเก็บแล้วและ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 ข้างนอกต้องมีเก็บไหมอะ
ข้างนอกเก็บคืออะไรนะ
แต่เก็บมันมันไม่มีนะถ้าสองพันข้างนอกอะไงมีแค่สองสองร้อยอะได้ไหม ฮะเบบี
อ๋อ
หมายถึงข้างนอกเมืองหมายถึงข้างนอกเมืองใช่ใช่ครับ
อ๋อนอกนอกเมือง อืม
เพราะมันกดหาที่กดธนาคารธนาคารยากอยู่
อ๋อก็โอนมาได้เคแบงไง
ใช่เหรอโอเค
ใช่ โอเคไหม
อืมโอเคครับ และและคำเท่าไหร่อ่ะคำละร้อยก็พอแล้วเนาะ
คำละสองร้อย
ตลกง่าย
เอา ทำไมอ่ะ เก็บเอาเงินหยอดกระปุกไงไงคะเบบี
ๆโอเคครับเบบี
จะได้เอาเงินไปเที่ยวกันไง
โอเคได้ครับเบบีแค่นี้ก่อนแล้วกัน
อืมโอเคบ๊ายบาย
ครับ ครับบ๊ายบายครับ
ไอ้คุกเขา
กับข้าว
โอ้ยคุกเข่าก็คุกเข่าคุกเข่า
ซาร่ามีคนบอกให้
เร็วเร็ว
ด้วยอะ
แก๊งเราคุกข้าว
เร็วเร็ว เร็ว
เอ้าทำไมมันเอ้าก็คุกนี่
แป๊บนึงเออนั่นแหละนี่
มึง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 ไอชามกูเพื่อนมึงกูเพื่อนมึงฮัลโหล
กระซวกเลย อุ้ยขอโทษ
อุ้ย
กด อาไม่ทัน
นี่ไงมึงทำมึงทำระยำสตรีนแบบนี้ไงอ่ะกูรีบลุกเลย
กูเต็มเต็ม
โห
เอ้ากูทำอะไรวะเนี่ย
แล้วทำไมมันกดลุกไม่ได้อ่ะ เอ้า
ค้างเหรอ
กดลุกไม่ได้ กดไม่ได้จริง
<laughs>
อุ้มดิอุ้มอุ้มได้ปะ
จริงจริงของเอ้ยเอ้ยตัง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 เอ้ยเอ้ยมือถือ
ไอนี่เนียนเลยนะไอเนี่ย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 เนียน
ว่าคนนี้แหละ ยู ยูกิเฮ้ยห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ไม่ใช่
ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดบาท
ไม่ได้หยิบ
ถ้า
แถม
ไป
รู้ว่าเอา
แถม
ไม่ได้หยิบไป
ไปนะ
มือถืออันหนึงด้วย
คืน
ไม่ได้หยิบไป
คืน
นู่นนู่นคนนู้นนู่นเพิ่งเก็บนู่น
แฟน มันหยิบกูอ่ะ
ไม่ไม่ไม่กูเอาเอาสเต็กให้เขาไป แลกแลกกับข้าวผัด
คิดอะไรวะเนี่ย
เอานี่ไม่เครียด
ไม่แต่สเต็กที่มึงให้อยู่กับกูนะกูพูดแค่นี้
อ๋อเหรอก็ดี
เฮ้ยเอาคืนมาไม่